ซื่อสัตย์คริสเตียนจำนวนมาก พฤติกรรมแย่ตรงนี้ครับไม่พูดความจริง ทั้งหมดพูดครึ่งหนึ่ง หลอกให้คนเชื่อ ผมพูดเสมอนะมิตรภาพที่มีการหลอกลวงจะทำให้เสียความไว้วางใจ เราจะไม่เชื่อใจกับคนที่ไม่รู้จะหลอกเราเมื่อไหร่ เพื่อนผมคนหนึ่งนานแล้วครับแต่ก่อนแต่ก่อนที่ไม่เป็นคริสเตียนเขาบอกว่าเวลาที่มีศัตรูมาเนี่ยเราวางใจศัตรูได้มากกว่าเพื่อน บอกทำไม เพราะศัตรูมายังไงมันก็ฆ่าเราแน่ ถ้ามันถือมีดมาแปลว่ามันเสียบพุงเรา ถ้ามันถือปืนมาแปลว่ามันยิงเราแต่ถ้าเพื่อนถือมีดคิดว่ามันล้อเล่นกับเรา กว่าจะรู้อีกทีมันฝากไว้ที่พุงแล้ว ถ้าเวลาเพื่อนทรยศ จะรู้สึก ไม่ได้เลยนะเพราะเราไม่รู้คิดว่าเขาเล่นเล่นเล่นแล้วเวลาโดนไปแล้วถ้าเขาบอกไม่ยอมรับเขาบอกว่าเล่นเล่นเราก็เชื่ออีกเหมือนกันนะ ในชีวิตผมโดนเพื่อนเยอะเล่นเล่นเนี่ยเล่นเล่นงั้นขอพระเจ้าช่วยเราจงจริงใจไว้ก่อนจงพูดความจริงความจริงทำให้คุณนั้นหลับสบายตื่นขึ้นสบายเพราะไม่รู้ว่าไม่ต้องไปคิดว่าเราหลอกใครไว้เข้าใจไหมครับ มีบางคนบอกว่าอย่าพูดความจริงเลยการพูดความจริงเป็นสิ่งไม่ตายก็จริงแต่คนพูดตาย ก็จริงนะคนพูดอาจจะตายแต่ความจริงจะอยู่และการเป็นคนจริงของเราก็ยังอยู่โอเค สิ่งที่สาม บาปจะต้องเข้ามาในชีวิตของเรามันก็จะมาเยี่ยมเยียนอย่าคิดว่าพอพระเจ้าไถ่บาปแล้วบาปก็ไม่มายุ่งกับเรามันก็ป้วนเปี้ยน เพราะมันเคยอยู่ ใช่ไหมมันก็จะมาตามนิสัยที่เราเป็นที่เราเคยอ่อนแอมาแวะหาเราเสมอทักทายเรา แต่บาปก็กำจัดไม่ยาก กำจัดไม่ยากเขาบอกมีตัวอย่างหนึ่งเขาบอกว่า หมาป่าที่ดุ จะทำร้ายมันหรือกำจัดมันไม่ยาก ก็คืออย่าให้อาหารมันกินเดี๋ยวมันก็ผอมตาย บาปถ้าเราไม่ให้อาหารมันเดี๋ยวมันก็ผอมตาย แต่ถ้าเราให้มันกินมันก็จะอ้วนแล้วมันก็จะทำร้ายเรา เพราะฉะนั้นต้องเตรียมมือเตรียมตัวที่เราจะต่อกรกับ บาปที่จะเข้ามามันเข้ามาแน่ อาจารย์เปาโลบอกว่ามารวนเวียนอยู่รอบตัวเรา ใช่ไหมครับเหมือนอะไรครับขอโทษเปโตรไม่ใช่เปาโลดุจสิงห์คำรามคอยจะขย้ำนะฮะโอเค และคุณอยู่ในโลกใบนี้ต้องรับใช้พระเจ้า ควรอย่างยิ่งเพราะการรับใช้พระเจ้าเป็นสิ่งที่มีเกียรติเอเมนไหม เป็นสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยคุณคิดดูนะพระองค์เลือกเราคนอ่อนแอคนบาปเนี่ยมาเป็นคนใหม่เป็นคนชอบธรรมเสร็จแล้วพระองค์มาเป็นขอโทษนะเขาเรียกว่าอย่างนี้เลยเพื่อนร่วมงาน แล้วคุณต้องรู้เลยนะตำแหน่งที่คุณได้นี่คือตำแหน่งผู้จัดการ วันก่อนอาจารย์แสงจันทร์มาถามผมนะผู้อารักขาแปลว่าอะไรก็แปลว่าผู้จัดการ เรามีหน้าที่จัดการนะอารักขาก็คือจัดการดูแลทำให้มันเจริญขึ้น เขาไม่จ้างผู้จัดการที่ดูแล้วมันเหลือเท่าเดิมอ่ะ เพราะเวลาเปลี่ยนไปสิ่งที่เราดูแลอยู่ถ้ามันเท่าเดิมคุณค่ามันน้อยลง เข้าใจไหมฮะคุณค่ามันน้อยลง แต่ว่าเมื่อเราเอามาใช้เกิดประโยชน์ มันจะเพิ่มคุณค่าขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่พระองค์หวังในตัวของผู้จัดการทั้งหลายก็คือทำให้เกิดผลกำไรมากขึ้น ศัพท์ตัวหนึ่งที่อาจารย์เปาโลพูดในฟิลิปปีก็คือข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระเยซูคริสต์การตายก็ได้กำไร กำไร ขอให้หันไปคนทางซ้ายขวาคุณคือผู้จัดการ shake hand กันหน่อยฮะยินดีกับผู้จัดการ โอเค บางคนเป็นผู้จัดการแผนกตอนนี้นะฮะไต่เต้าไต่เต้าไต่เต้าบางคนเพิ่มเพิ่มถูกโปรโมทเป็นผู้จัดการจะไม่รู้ตัวมาก่อน บางคนกำลังจะได้ขึ้นเป็นผู้จัดการเขต นะครับโอเค งั้นขอพระเจ้าทรงอวยพรผู้จัดการทั้งหลายที่นั่งอยู่ตรงนี้เอเมนนะ แต่คุณไม่มีวันได้เป็นผู้อำนวยการนะ พระเยซูเป็นผู้อำนวยการเราอยู่บริษัทพระเยซูคริสต์ไม่จำกัดมหาชน คือเรารับสมัครอยู่เรื่อยๆบางคนมันเริ่มคิดแล้วตกลงจะมีโบนัสและเงินเดือนไหม <laughs> มีครับมีครับ แต่ว่าไปรับที่สวรรค์ นะครับอยากได้เร็วอย่างเดียวคือต้องทำยังไงตายครับ ต้องรีบตายเท่านั้นเองแต่เราไม่รีบใช่ไหมเพราะเดี๋ยวมันไม่คุ้มเราต้องรีบรับใช้พระเจ้าก่อนโอเค ประการที่สอง ผู้เชื่อ สมดุลที่สองคือไม่ใช่แค่ในโลกนี้แต่เราต้องพูดถึงโลกหน้าด้วย นะบางคนคิดถึงแต่โลกใบนี้อย่างเดียวจะอยู่วันหนึ่งเราจะไม่ได้อยู่ในโลกใบนี้หรอกเราจะต้องไปอยู่กับพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราจะต้องสอนเรื่องโลกหน้าโลกหน้าเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับหนึ่งการเสด็จมาของพระเยซูพระคัมภีร์บอกว่าไม่รู้เมื่อไหร่พระองค์จะมาจำไว้เลยนะไม่รู้เมื่อไหร่ถ้าใครสามารถบอกว่าหรือมาบอกกับเราว่าพระเยซูมาแน่ๆวันที่สิบเก้ากรกฎาคมสองศูนย์หนึ่งหนึ่งอันนี้เทียมเท็จ คุณไม่มีทางรู้พระเยซูก็ไม่รู้ พระเยซูไม่เคยกำหนดจำไว้นะฮะ เมื่อหลายปีที่ผ่านมาที่ประเทศเกาหลี ตอนนั้นน่าจะเป็นปีพันเก้าร้อยผมเนี่ยผมกลับมาแปดสามแปดสิบประมาณปีพันเก้าร้อยแปดสิบหกความจริงมันเริ่มมาตั้งแต่ปีแปดสามเขาบอกว่าพระเยซูมาเสด็จมาใส่ชุดขาวใส่สูทขาว มารถไฟด้วยนะ เออไม่รู้สอนยังไงก็มีคนตามฮะมีคนตามอย่าคิดว่าคนเราฉลาดนะเรียนมากบางทีก็โง่เยอะนะฮะ ตามใหญ่เลยเขาคิดว่าพระเยซูมาโอ้โหเฝ้าขบวนรถไฟใต้ดินกัน พระเยซูจะมาเซซู แล้วคุณเห็นไหมมันแปลกๆในนี้นะมีลัทธิเทียมเท็จที่เราดูจากอาจารย์ จำชื่อไม่ได้นะมาบอกเราว่าเยอะมาตั้งแต่สมัยของในในประเทศฝรั่งเศสในประเทศอะไรเยอะแยะนะครับจะมีอย่างนั้นและพระเยซูบอกไว้ก่อนว่าจะมีคนสอนเท็จในยุคสุดท้าย เราต้องมีคนสอนเท็จก่อนนะครับไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าพระเยซูจะมาเมื่อไหร่ โอเค แต่มาไหมมาแน่ แล้วทำยังไงเตรียมตัวให้ดี พระคัมภีร์บอกว่าอะไรพระเยซูบอกว่าเหมือนกับคนหนึ่งกำลังทำนาอยู่แล้วพระองค์ก็รับคนหนึ่งไป คนกำลังไกวเปอยู่รับคนหนึ่งไป นะครับมีคลิปอย่างนี้ออกมาเยอะนะกำลังเดินเดินไปคนหนึ่งหายไปนะครับแล้วก็บางคนหูจดจ่ออยากถูกรับไป นะพอดีนั่งฟังเทศฟังมาไม่ถูกรับสักทีหลับ หลับตั้งแต่นั้นมาหลับเป็นประจำฟังเทศเป็นอะไรหลับเป็นประจำแล้ววันหนึ่งก็ถูกแก้ลำคริสตจักรค่อยๆเดินออกไปจากโบสถ์ แกก็หลับ โอ้โหพอตื่นมาเฮ้ยไปไหนกันหมดละ หรือพระเจ้ารับไปแล้วคุกเข่าร้องไห้ผมกลับมาทำไมทิ้งผมเอาไว้ ร้องไห้ใหญ่เลยคิดว่าทุกคนถูกรับไปแล้วเหลือตัวเองคนเดียว มาที่ได้เสียใจ <laughs> ระวังนะครับจะถูกแก้ลำ นั่งฟังเทศหลับได้หลับดี เมื่อคืนยังมองไม่ไม่ไม่ได้หลับหรอกครับบอกว่าเขาเรียกอะไร พักสายตานะสมองฟังนะฮะสมองฟัง <laughs> แต่มีฮะมีบางคนเขาเขาหลับจริงๆเขาเขาไม่ได้หลับไอ้ไม่ฟังนะเขาหลับตาเขาไม่รู้เป็นไง มีผู้ปกครองคนหนึ่งแต่ทุกเม็ดเลยนะไม่ต้องจดเลยจำได้แม่นหมดนะฮะแต่นั่งนั่งนั่ง นะครับเพราะนั้นเราก็เลยไม่รู้ว่าหลับจริงหลับปลอมเราไม่รู้อะคอยถามเอาพอถามตอบได้แสดงว่าไม่หลับนะครับแต่บางคนลืมตานะแต่ถามแล้วเป็นไงไม่รู้อะไรเลย <laughs> มีอีกประเภทหนึ่งนะครับตาลืมแต่ข้างในหลับสนิทนะฮะปิดตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว โอเคข้อคิดนะครับที่อยากจะให้วันนี้คริสตจักรเป็นกลุ่มที่เราเชื่อเรื่องฝ่ายจิตวิญญาณนะคริสตจักรต้องดำเนินชีวิตฝ่ายวิญญาณคริสตจักรเราอยู่ในโลกแต่ เราไม่แยกตัวออก นะครับเราไม่ได้ถือตัวเองว่าอุ้ยเราเป็นคนฝ่ายวิญญาณเมื่อก่อนเขามีศัพท์นะเราเรียกตัวเองว่าคนอื่นว่านะคนที่ไม่เป็นคริสเตียนว่าชาวโลก คือดำเนินชีวิตเหมือนกับโลกนี้เราเป็นชาวสวรรค์ไงฮะเลยแยก นั่นไม่ถูกต้องเราเป็นคนเอาสวรรค์มาไว้ในโลก ทำให้คนในโลกนี้มีประตูที่จะเดินกลับไปหาพระเจ้าเราเป็นทูตนะครับเราไม่เรียกอย่างนั้นแล้ววันหนึ่งนะครับมีโฆษณาขายปุ๋ยนึกออกไหม มนุษย์ต่างดาวลงมาเจอควายเข้าปั๊บหวัดดีชาวโลก <laughs> เราก็เลยเลิกใช้คำชาวโลกในเวลานั้นทันทีนะครับ เดี๋ยวเวลาเราไปพูดเรียกคนอื่นชาวโลกเขาจะคิดว่าไปเรียกเขาว่าควายนะครับพี่น้องอย่าไปด่าคนว่าไอ้ควายเด็ดขาดนะครับควายฉลาด ต้องด่าว่าไอ้วัว เข้าใจไหมครับเวลาว่าใครโง่ต้องว่าไอ้วัวเพราะวัวลืมตีนควายไม่เคยลืมตีนนะฮะ คริสตจักรเป็นกลุ่มที่เชื่อว่าโลกนี้นะฮะมันจะเปลี่ยนได้ต้องมีนิมิตของพระเจ้า นิมิตของพระองค์คือไม่ปรารถนาให้ผู้หนึ่งผู้ใดพินาศ เปโตรเทศนาอย่างนั้นเลยบอกเลยพระเจ้ามาช้านะครับหนังสือ จดหมายฝากอาจารย์เปโตรพระองค์มาช้าเพราะพระองค์ไม่ต้องการให้คนหนึ่งคนใดพินาศ พี่น้องเราเรามี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะที่เป็น คนไทยเราที่เชื่อพระเจ้าแต่หกสิบล้านคนตกนรก ถ้าพระองค์มาอะไรจะเกิดขึ้น พระองค์จะถามถึงความรับผิดชอบของพวกเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นขอพระเจ้าช่วยเรา